รักษาที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และเป็นความหวังใหม่ให้กับผู้ป่วยที่มีพยาธิสภาพของโพรง
Facial ครับ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีพันธกิจมีพันธกิจ อีกสองอย่างที่สำคัญก็คือการบริการวิชาการเพื่อพัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ช่องปากและ Maxillofacial ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมก็มีความ
ร้ายเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงกลุ่มอะมิโลบลาสโตมานะครับจากรอยโรคเนี่ยคนไข้จำเป็นจะต้อง
ใช้ในการวิจัยทางทันตกรรมโดยที่ มุ่งเน้น
ถ้าถ้าหากเราไม่มีฟันปลอมหรือว่าไม่มีการการประสานงานที่ถูกต้องระหว่างคุณหมอที่ทาง บริษัท Medicury เขาเตรียมมาให้นะครับก็มาประกอบเข้ากันนะครับแล้วก็จะมีฟันปลอม
Facial คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ขอขอบพระคุณท่านคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นภาพถ่ายในช่องปากจะสังเกตว่าฟันหน้าเขาไม่สบเลย ไม่สบเลยครับสบเฉพาะฟันหลังและเป็นถ้าเขาจะพยายามปิดปากเขาต้องเม้ม ซึ่งเป็นสภาพที่ น่าจะกระทบต่อคุณภาพชีวิตเขาเป็นอย่างมากนะครับในผู้ป่วยรายนี้เราได้
จากนี้เรายังมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างสูงที่จะผลิตทันตบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในสาขาศัลยศาสตร์ช่องปากขากรรไกรและใบหน้า
และได้ให้การรักษาแก่ผู้ป่วยในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการถอนฟัน ผ่าฟันคุด การรักษาการติดเชื้อบริเวณช่องปากและใบหน้า การดูแลผู้ป่วยที่มีโรคทางระบบ การเตรียมช่องปากก่อนการใส่ฟันเทียม ศัลยกรรมราก
กระดูกส่วนส่วนน่องเนี่ยมันจะมีสองชิ้นด้วยกัน จะมีชิ้นทางด้านนอก
ให้ทันตแพทย์ได้ไปเรียนต่อเฉพาะทางแล้วก็เดินทางไปศึกษา
ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ สาขาวิชาศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิโลเฟเชียลคณะทันต
ปลอมติดแน่นเลยคนไข้ไม่สามารถถอดออกได้เองเราจะถอดออกให้คนไข้เพื่อทำความสะอาดและดูแลในช่วงแรกก่อนแล้วก็ตัวนำผ่าตัดนะครับซึ่งเคสนี้ได้ได้
เขาผ่าตัดชิ้นเนื้อชิ้นกระดูกบางส่วนออกแล้วนำกระดูกน่องมาแล้วก็
ในการรักษาผู้ป่วยด้วยนวัตกรรมการบูรณะกระดูกและข้อต่อขากรรไกร
ซึ่งเป็นผลทำให้ผู้ป่วยอ้าปากกว้างอย่างนี้ตลอดเวลา
นะครับไปส่งต่อข้อมูลเพื่อเพื่อทำฟันปลอมต่อได้ในลำดับต่อไปครับ
ก็หลังจากที่เราวางแผนการผ่าตัดนะครับ
นะครับเราก็จะสามารถบูรณะให้คนไข้เนี่ยให้ผู้ป่วยสามารถเคี้ยวได้พูดได้ออกเสียงได้แล้วก็มีมีรูปร่างใบหน้าที่สวยงามนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างคือ
เป็นยี่ห้อที่ตีกินเยอะๆบ่อยๆนะฮะคราวนี้ ก็เป็นที่มาว่าเราจำเป็นต้องสร้างข้อต่อขากรรไกรเทียมขึ้นมา จำลองออกมาเป็นภาพให้ทุกท่านได้เห็นว่าข้อต่อขากรรไกรของผู้
การพัฒนาการของคณะทันตแพทยศาสตร์และได้ช่วยเผยแพร่ความรู้ที่เกี่ยวข้องเหล่านี้
ภาพที่หนึ่งครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีข้อต่อขาไกลอย่างที่เห็นในภาพ